สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีภารกิจ 2 ภารกิจนะครับที่จะมาบอกพวกเราภารกิจแรกก็คือภารกิจส่งน้องๆนะครับจากจูบ้านะครับที่นำขบวนคอนวอยนำเครื่องมือช่างนะครับที่มีความพร้อม 100% เนี่ยขึ้นมาเตรียมการนะครับให้ทางลุมเบกเนี่ยในการทำงาน maintenance ถนนนะครับเส้นลุมเบกมาโบโลนะครับซึ่งวันนี้น้องๆเนี่ย ก็กำลังจะเดินทางกลับในเช้านี้นะครับส่วนภารกิจที่ 2 ของผมนะครับวันนี้ก็จะไปกับทีมของลุมเบกของพวกเรานะครับแล้วก็ไปพร้อมกับกองกำลังของเนปาลนะครับแล้วก็ staff ของ UN นะครับเพื่อทำการสำรวจเส้นทางเส้นลุมเบกมาโบโลตามที่ผมเคยได้บอกไว้แล้วนะครับเป็นเส้นที่เราจะต้องทำการ maintenance ในช่วงปลายปีนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่ามันจะมีอะไร ที่น่าท้าทายสำหรับพวกเราบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางก็ดีนะครับ แหล่งมาล่ำที่เราจะต้องนำมาใช้ในการ ถมถนนนะครับรวมถึงสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศนะครับวันนี้เราจะได้เห็นของจริงกันแบบชัดเจนนะครับเพื่อเป็นการเตรียมการนะครับก่อนที่จะออกไปนะครับเราก็จะได้เป็นการเตรียมความพร้อม 100% นะครับสำหรับ กำลังพลของพวกเรานะครับจะได้สามารถปฏิบัติภารกิจนะครับเพื่อประเทศชาตินะครับเป็นตัวแทนประเทศไทยได้อย่างดีฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้คันแรกใช่ไหม
คันปิดท้ายครับ
คันปิดท้ายเหรอพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับ
โอเค นี่ทีมงานอันนี้คันปิดท้ายนะ
ครับ
พร้อมนะ
ปิดท้ายครับ
อันนี้เป็นทีมงานนะครับที่จะเดินทางกลับจูบ้าน้องๆอุตส่าห์เอาเครื่องมือมาให้นะครับเครื่องมือ 100% นี่ผู้หมวดระวังป้องกันนี่ตัวบิ๊กเลย นี่ทีมช่างใช่ไหม ฐานช่างนะครับน้องเต๋ bye bye หน่อย โอเค เดินทางกลับกันดีๆนะครับนี่นะเอาเครื่องมือกลับนะครับเป็นเครื่องมือเอาเครื่องมือ 100% มาให้เรานะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาในส่วนที่ ไม่ค่อย สภาพยังไม่ค่อย 100% เนี่ยกลับนะครับเพื่อไปดำเนินการ ปรับปรุงให้เรียบร้อยนะครับก็นะ ทีมงานเดี๋ยวเตรียมมูฟละเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับทีมงานสักหน่อย
รับทราบไทเกอร์2 16 5ไทเกอร์3ว16ไทเกอร์4ว16